ครับผม สวัสดีครับจากเพจโมโตพาร์ทครับผม วันนี้เราก็มาชม ADV หนึ่งร้อยหกสิบ นะครับผมก็จะมีติดตั้ง crash bar แล้วก็ติดตั้งชุดปี๊บหลังอลูมิเนียมนะครับ แล้วก็ rack นะครับผมตัวปี๊บอลูมิเนียมเลือกขนาด สี่สิบห้า ลิตรนะครับ เหมาะสมกับตัวรถนะครับผมแล้วก็จะมีที่จับแก้วน้ำนะครับนี่ครับผม แนวทางการใส่นะครับ นี่เลยครับปี๊บก็ไม่ใหญ่มากไม่เล็กมากนะครับ เลือกเป็นตัวนี้ก็จะแถมเบาะพิงหลังไปให้ด้วยนะครับ แล้วก็จะมี inner ภายในไปให้ครับ เปิดไม่ได้ลูกค้าล็อก นี่นะครับ ส่วน crash bar ด้านหลังก็ประมาณนี้นะครับ นี่เลย นี่เลยนะครับ ขอบคุณครับ